สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนนะคะเด้อ มื้อนี้มีของกินแซ่บๆมาสู่กินคือเก่าเด้อค่ะ ของอิสานบ้านนา แกงปลาใส่ผักอิฮุม ภาษาไทยเพิ่นก็สิเอิ้นว่า แกงปลาใส่มะรุมนะคะเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆเด้อค่ะเด้อ คือเก่านั่นล่ะ สูตรสาวนวลหนึ่ง อันนี้ก็เป็น ตำแตงนะคะเด้อ เฮ็ดเป็นแจ่ว กินกับ แกงปลาไปเลย ผักก็จะมีหลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะเนาะ เขือก็มีเด้อค่ะเด้ออืมบ่เห็น แซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้พี่น้องค่ะ มากินกันเลยเนาะค่ะเนาะ แกงปลาเป็นปลานิลนะคะเด้อแกงแบบอิสานบ้านนาเฮาเด้อแกงใส่ปลาแดก บ่ได้แกงส้มเด้อค่ะเด้อบ่ได้ใส่กะปิใส่อันนั้นแกงใส่ปลาแดกตัวบ้านเฮาก็ อิสานบ้านนาเถียงนาน้อยก็ต้องใส่ปลาแดกเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ